สวัสดีค่ะคนดูคลิปนี้พี่จะพามาเที่ยวสวนสัตว์ FreeFire นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้พี่ก็จะมาพาไปดูหมูเด้งนะคะ โซนแรกก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง ไหนไปดูซิก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งมันมีอะไร นี่ไงก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง <laughs> นึกว่ามันเป็นอะไรรับไม่ได้เนื้อหมูเด้งหรือเปล่า มันคืออะไรอะก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง มันเป็นเนื้อหมูเด้งไม่เอา พี่ก็ไปแล้วเนี่ยมันมีอยู่กี่โคกอะไรเนี่ย ตอนนี้เป็นและโซนแรก โคกแรกไปแล้วโคกที่สอง คืออะไร หมูเด้งการ์ตูน ไหนหมูเด้งการ์ตูน ไปดูซินี่ไงวิ่งดุกดิกอยู่เนี่ย หมูเด้งการ์ตูน นี่หมูเด้งการ์ตูนไอตัวนี้เป็นหมูเด้งการ์ตูนน่ารัก วิ่งดุกดิกอยู่ พี่ก็จะไปเต้นกับน้องหมูเด้งการ์ตูนนะคะ นี่วิ่งหนีไปแล้ว หมูเด้งการ์ตูน แล้วพี่ก็จะไปดูข้อ3ต่อนะคะ ตอนนี้ข้อ3ตัวนี้มี 4-5 ข้อหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยมี 4-5 ข้อนั่นอันนี้คอกหมูเด้งนะคะ นี่คอกหมูเด้งค่ะ มีคนอยู่ด้วย ตอนนี้เนี่ยค่ะเจอหมูเด้งแล้ว หมูเด้งกับแม่โจน่านะคะ นี่ไงน้องหมูเด้ง นี่ พี่ก็จะวิ่งตามน้องหมูเด้งอ่ะ นี่แม่โจน่านะคะ ตอนนี้แม่โจน่า เอ้าหัน แม่โจน่าวิ่งหนีเลย จะไปหาหมูเด้งดีกว่า นี่น้องหมูเด้ง เต้นกับน้องหมูเด้งก่อน <laughs> น้องหมูเด้งงง นี่นะคะคนดูมาเที่ยวนะสวนสัตว์ FreeFire เรามีหมูเด้งแล้วในเกม น้องหมูเด้งกับแม่โจน่าค่ะ ตอนนี้ นี่แม่โจน่า หมูเด้งน่ารักเนี่ย เย้ไม่มีหมูเด้งอ้าปาก หมูเด้งไม่อ้าปากอ่ะ เนี่ย ไปแล้วหมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งดัน โดนหมูเด้งดัน แกล้งหมูเด้งนะตอนนี้ เราอยู่ในคอกนี้นานมากเลยอ่ะ เราอยู่ในคอกหมูเด้งนานมากเลย น่ารักไม่ได้ น้องหมูเด้ง ไปแล้วหมูเด้ง ตอนนี้พี่ก็จะไปดูคอกอื่นต่อนะคะ นี่มันผ่านมากี่คอกอะ3คอกแล้ว อันนี้คอกที่4อ่ะ อันนี้จะเป็นคอกที่4คืออะไร หมูเด้งดินน้ำมัน ไหนดูซิ นั่นไงหมูเด้งดินน้ำมัน นี่หมูเด้งดินน้ำมัน นี่ก็น่ารัก นี่พี่มา เต้นกับหมูเด้ง เอ้ยหมูเด้งดินน้ำมันชน หมูเด้ง หมูเด้ง นี่ หมูเด้งดินน้ำมันชน เอ้ย ไปแล้วโดนชน นั่งจะเต้นนะหมูเด้งชนเนี่ย ตอนนี้จะเป็นคอกสุดท้ายนะคะว่า นี่คือคอกสุดท้าย หมูเด้งกล่องไหนนี่หมูเด้งกล่อง นี่เป็นกล่องนะคะ หมูเด้งเหมือนหมูอ่ะ <laughs> หมูเด้งกล่องเหมือนหมูเลย นี่ก็เต้นหมูเด้งกล่อง ตัวนี้ คนดูก็มาดูนะคะ ดูความน่ารัก เกมเขาก็อุตส่าห์ทำมานะคะ เราก็มาแวะชม ตอนนี้พี่ก็จะกลับไปหาหมูเด้งต่อนะคะ เราไม่ได้ไปหาในชีวิตจริงนะคะ เรามาดูในเกมเนี่ย มาหาหมูเด้ง ชีวิตจริงเราไม่ได้ไป เราก็มาดูในเกม ตอนนี้พี่ก็จะจบคลิปแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดใจด้วยนะ